สวัสดีครับ ผมมีนเองนะครับ วิดีโอในช่วงต้นที่เราตัดมาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ผมไปทำการฟาร์มและก็ตะลุยด่านมา แต่ว่ามันไม่ผ่านสักทีซะเนี่ยสิ เกมด่านนี้นะครับเป็นด่านที่ยากมากๆเลยนะครับ อยากจะมาขอกำลังใจจากท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการผ่านด่านนี้ด้วยนะครับ เพราะมันยากมากนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมได้ตัดต่อบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในช่วงท้าย ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นฉากที่เท่และก็ตลกที่เหมาะสำหรับสถานการณ์นี้มากๆเลยนะครับ ลองไปดูกันนะ อ่ะ ไปดูคลิปวิดีโอกันดีกว่าครับ เอาละครับ ก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่อง MeenKub ของเรากันด้วยนะครับ วันนี้กลับมากับ Soul Huntress อีกแล้วอีกเช่นเคยนะครับท่านถามว่าทำไมช่วงนี้ถึงไม่ค่อยลงเกมนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากลงเกมนี้แต่ไปดูกันนะครับว่าทำไม นั่นแหละครับก็เป็นสาเหตุทั้งหมดที่ว่าทำไมยังไม่ลงสักที เพราะมันเล่นไม่ผ่านสักทีไงครับไอ้ด่านเนี้ย โอเคไหมครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นการเสียเวลา วันนี้ผมว่าเราจะมา คือนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะฟาร์มอุปกรณ์เท่าไหร่ แต่ผมว่าเราสามารถผ่านอันนี้ไปได้ แต่ว่าด่านนี้เนี่ยมีสิ่งที่ผมเกลียดมากนะครับ เรายังจำไอ้ Crusader จาก part ก่อนๆหน้านี้ได้ไหมครับ นะฮะ เจ้านั่นแหละฮะ มันเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดในการที่จะผ่านด่านเฉดพารูนกันเลยนะฮะท่านผู้ชม แล้วเป็นไรผมคิดว่าครั้งนี้ผมได้อัดให้ลงให้ท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมกำลังกดไลค์กด subscribe ให้ผม ซึ่งให้เป็นกำลังใจในการผ่านด่านแน่เลย ผมว่าผมต้องผ่านได้แน่เลยในตานี้นะครับ มา มาฉันไม่ยอมพวกแกหรอกนะตาเนี้ย เพราะว่า <clears throat> มาแบบเดือดดาลมาก คือด่านนี้นะครับ บอกได้เลยว่าตัวระเบิดนี่เป็นล้าน และเป็นดงบอกเลยว่าอันตรายสุดๆเลยนะครับ แล้วแค่นั้นไม่พอ คือแบบพวกตัวลูกตานะครับ น่ารำคาญมากๆ คือผมใช้คำว่าน่ารำคาญเลยนะครับ เพราะว่าแม่งเยอะโคตร แล้วมันแค่นั้นไม่พอมันตีโคตรพิมหาแรงเลยนะผู้ชม คือแบบ โอ้โห มันจะตีแรงไปไหน
คือเราจะผ่านกัน คือผมจะผ่านแล้วแหละนะครับ ก็อาจจะแบบเอออัดช็อตสวยๆลงให้ท่านผู้ชม หรือว่าจะแบบว่าทีแรกกะจะทำคลิปเป็นแบบ <coughs> เป็นคลิปยาวๆนะครับ แล้วเดี๋ยวตัดให้ท่านผู้ชมดูแบบเออเราผ่านจนถึงด่านแบบมี ผมว่าด่านตรงที่เป็นเกาะเขียวๆจะเป็นอาจอาจจะเป็นส่วนสำคัญอะไรอย่างงี้อัดไปยาวๆเลยแต่ไปๆมาๆมันตีไม่ผ่านสักทีตั้งใจเล่นขนาดไหนนั่งเล่นนอนเล่นกันแล้วก็ไม่ผ่านสักทีนะฮะแต่ไม่เป็นไรเรามาอัดต่อกันเลยดีกว่าสำหรับเกมนี้นะครับผมว่ามันสนุกมากนะเกมนี้ฟาร์มไปเรื่อยๆฟันมันๆไปได้นะฮะ นะ ปุ๊บปุ๊บนะครับนี่นี่นี่ <coughs> นี่ย่าย่าย่าฟันนี่อืมนะครับไอ้จอไอ้พวกตัวเนี้ยไอ้พวกตัวพวกนี้ก็น่ารำคาญนะครับแล้วแบบบางครั้งอะจอยสติ๊กหลุดแบบจริงจังแบบโอ้โหกำลังแบบกำลังจะหลบออกมันดันเดินเข้าซะงั้นนะฮะเรียกได้ว่าเครียดเลยครับไมเกรนขึ้นเนี่ยจังหวะแบบพีคๆอย่างเงี้ยคือเวลาคุณจะลงไปไม่ว่าจะด่านบอสหรือตรงไหนหรืออะไรยังไงนะครับผมแนะนำเลยหนึ่งร้อยทั้งร้อยนะฮะแนะนำเลยทุกท่านนะครับให้เอาอุปกรณ์ติดตัวไว้เลยนะฮะไม่ใช่เอา skill ให้มัน cooldown เสร็จแล้วติดตัวไว้เลยนะครับเพราะว่าลงไปตัวระเบิดมันโผล่สักหนึ่งตัวสองตัวแน่นอนนะครับ อุปกรณ์ผมเนี่ยตอนนี้ยังอัพไม่ถึงขั้นแรงขนาดนั้นนะครับจริงๆถ้าดาบมันแรงกว่านี้ได้เนี่ยมันจะน่าจะดีมากๆเลยนะครับ <coughs> กระดานเล่นได้ tier ห้าซะด้วยสินะฮะ อ่าของง่ายๆเราไม่เล่นนะเราเล่นของยากๆนะครับไม่เป็นไรจะได้ท้าทายโอ้ถ้าเล่นด่านง่ายๆมันก็ชิลสิวๆไปแล้วนะฮะแต่ถ้าโอ้โหกว่าจะฟาร์มด่านโอ้โหด่านนี้มันยาวอ่ะเนี่ยมันจะสนุกมากขึ้นนั่นเองนี่ จุ๊บจุ๊บย่าไปครับต่ออืมมานี่มาแทงเจ็ดสิบสองนี่ว่ายา buff damage นี่เป็นของดีมาก <coughs> ถ้าดาบผมมี damage เจ็ดสิบขนาดนี้เนี่ยก็คงจะฟินๆกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ครับมันมาแล้วตัวระเบิดนะฮะมองมันดีๆมองมันดีนะครับฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนเอ้ยฆ่ามันก่อนลูกโอ้แดดออกเมื่อกี้แดดติดนะฮะน่า อืมเส้นทางความตายนะฮะตายได้นะครับตายได้ตาย <laughs> ถ้ามันมาสองสามตัวแล้วลุมคุณทีเดียวคุณคุณยอมนะฮะนี่แต่ถ้าเป็นจังหวะอย่างนี้เราฆ่ามันได้นะท่านผู้ชมอืมเฮ้ยเกือบไปแล้ว <coughs> คือตัวระเบิดนี่แรงมากนะท่านผู้ชมผมบอกเลยว่ามันเอาเราทีนึงนี่คือแบบหายนะครับแล้วก็แบบไอ้ตัวพวกลูกตานั่นนะมุมนั้นน่ะคืออันตรายแบบ แบบ <laughs> คือตอนมันมีสี่อันรวมกันมันยิงลูกเดียวมันยังพอคิดนะฮะแต่พอเราเข้าไปใกล้แล้วฟาดมันพอมันเป็นสี่ตัวปุ๊บเราแทบตาย โอ้โหเรียกได้ว่าปวดหัวปัญหาหนักครับ อันตรายเหลือเกินฮึบอืมมา <coughs> เข้ามานี่มาย่า อืมเลงกูเห็นนะตัวระเบิดอ่ะมันจะเนียนมันทำผมตายหลายรอบจนหัวร้อนเลยนะครับผมบอกเลยว่าหัวมันอุ่นๆเลยนะฮะขนาดเปิดพัดลมนี่ยังร้อนนะเหงื่อออกเต็มที่ <laughs> มา ฟันมาหนึ่งทีสองทีธนูเอาก่อนอย่าเพิ่งยิงไอ้แมงมุมนี่ก็น่ารำคาญมันมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกครับแมงมุมในด่านแต่ว่ามันใส่มาเพื่อทำให้คนอย่างเราๆเนี่ยโดน damage นะฮะ มันจะทำให้เราโดน stun โดยที่เราไม่รู้ตัวนะฮะแล้วเราก็จะแห้งตาลไปเลยนะฮะย่าย่าลูกตาถอยก่อนเยอะเยอะ เราเคลียร์พวกนี้ด้วยธนูดีกว่าผมไม่อยากเสียเลือดกับตรงนี้เยอะนะฮะ เพราะหลังจากนี้ไอ้ตรง Crusader นี่เป็นอะไรที่แบบ oh shit นะครับเรียกว่าปวดหัวปวดตัวปวดเมื่อยกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ <coughs> โอ้ยหลบหลบหลบโอ้โหเสียเลือด มัวแต่มือมัวแต่กดยิงธนูไง stun ไปครับ อืมอืมเนี่ยพอมันแยกมาปุ๊บโหดูดิครับท่านผู้ชม มันเอาผมไปทีเดียวเกือบครึ่งหลอดนะฮะ โอ้ธนูก็เยอะเหลือเกิน ด่านนี้เรียกเลยได้ว่าแบบว่าอันตรายเหลือเกิน ไม่รู้ความอันตรายด่านนี้แม่ง tier ระดับไหนเนี่ย tier S นะผมว่านี่นี่นี่สวยลบ อืมอืมธนูยิงโดนสวยมากสี่ตัวแล้วอืมอืมมา เฮ้ยลบไม่จ้า อย่า <coughs> ตรงนี้นะครับอย่าโดนหลอกขณะขึ้นไปนะครับ มันดักรอคุณอยู่แล้วไอ้ตัวระเบิดอย่าโดนหลอกนะครับ ให้คุณเล่นล่างๆนะครับ แล้วก็เดินลงมาพอเห็นมันเดินมาเราเดินลงมาแล้วใช้ธนูดักซุ่มยิงไป เฮ้ยจ้า ฟันฟันฟันแล้วก็ฟันยิง ผมไม่เข้าไปใกล้ๆแล้วนะครับ เราจะไม่ยอมเสียเปรียบ <coughs> เล่นในสมรภูมิที่เราได้เปรียบนั่นจะดีกว่าเสมอ อืมอืมสวยตัวระเบิดตัวระเบิดให้มันวิ่งลงมา มาติดได้แล้วเออ trigger มา trigger แล้วตายสวยงามครับ อันนี้ยิงนูยิงนูสวยครับสองเม็ดหายโอเคติดไฟละ Cloud Cinder เรียกได้ว่าใช้งานได้ดีมากนะครับ อันนี้นี่เหมาะกับตัวเรามากเลย ไม่รู้ว่าเหมาะจริงไหมแต่ว่าผมชอบมากๆโอ้ยเมื่อกี้กด skill ไม่ติด นี่นี่นี่อืมโอ้โห อันตรายอันตรายอันตราย นี่นี่ไงธนูจะหมดละ <coughs> ใช้ให้หมดไปเลยละกัน หืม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  มานี่ดิ เฮ้ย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  Cloud Cinder เปิดไป stun หนึ่งทีครับ โอ้ เล่นพิษเหรอ กระจายพิษข้างบนเลยดูดเลือดกับพวก buff ฟรีๆก่อนครับดูดเลือดกับพวกนี้ได้นะพวกนี้ไม่ทำอะไรเราอยู่แล้วนะครับเราแบบว่ามาเป็นตัวดูดเลือดฟรีแต่มันทำให้เราเจอตัวน่ารำคาญเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเวลามัน buff เนี่ยตัวอื่นมันจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็บวกกับมันที่จะสามารถทำให้ตัวอื่นอึดขึ้นได้นะครับทีนี้ส่วนสำคัญของด่านนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่ามันโคตรจะยากเลยตรงนี้ผมรอ skill cooldown แล้วก็ นะครับเราต้อง warm มือดีๆลงไปปุ๊บเราต้อง warm ตัวระเบิดก่อนเสร็จปุ๊บครับตัว Crusader มันจะเข้ามารุมถึงนะครับท่านผู้ชมต้องกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในช่วงนี้ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรยาก มา ไม่การเสียเวลา <coughs> มาปะทะกับไอ้ Crusader กันดีกว่าครับ เปิด Cloud Cinder ครับวงไปจังหวะนี้หลีกขวาก่อนหลีกขวาโอเคข้างบนมาปุ๊บมันมาอย่างนี้โอ้ย โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหืมหืมหืมลบลบลบมันยิงไกลนั่นแหละครับท่านผู้ชมมันยากตรงนี้เลยครับโอ้โห เรียกได้ว่าคลิปนี้น่าจะตายรัวๆ <laughs> ไปครับลงมาแล้วจังหวะนี้เปิดมาวงอย่างนี้ก่อนเลยครับเปิด Cloud Cinder มาหลบล่างหลบล่างดิ หลบหลบตัวพิษตัวตาโอเคพิษตาพิษ <laughs> หรือว่ากูเฮ้ยถ้าสูบตรงนั้นก็ตายอยู่ดีนะ โอ้โห ท่านผู้ชมครับผมว่าใน part นี้นะถึงเราจะผ่านด่านนั้นมาหรือจะเล่นมามากมายขนาดไหนก็ตามเราก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านด่านอะไรนี้ไปได้ นะครับผมว่าผมต้องไปฟาร์มมามากกว่านี้หรือไม่ก็ต้องมีของที่เทพมากกว่านี้นะครับฉะนั้นขอเวลากับคลิปวิดีโอของเกมเกมนี้อีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมีนครับจะมาผ่านให้ดูในด่านของอะไรนะเอา Shard Peak Ruin นะฮะหรือว่า ธรณีสูบไออหังกา <laughs> กูตั้งชื่อคลิปนี้ดีไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับวันนี้ก็มีนครับก็ต้องลาจากกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเวลาไปฟาร์มนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ หมดแล้วสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
ไว้เจอกันใหม่นะ รอคลิปหน้าได้เลยครับผม
I'll be back.